สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Barebones Mini ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับผมเจ้า Barebones Mini ตัวนี้เนี่ยนะครับผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมจริงๆตั้งใจจะเอามาขายแหละแต่ว่าพอของมันมาถึงปุ๊บเนี่ย ราคามันตกอยู่ที่ หนึ่งพัน กับห้าสิบ บาท อืม ก็เลยคิดในใจว่าแบบ อืม กูเก็บไว้ใช้เองก็ได้วะ ไอ้เวรนะ ครับผมหลังจากที่เรารู้ราคากันไปแล้วนะครับ เราก็มาแกะกล่องเจ้าตัว Barebones Mini ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ สภาพกล่องมันอาจจะเย็นๆหน่อยนะฮะ มันเป็นอุบัติเหตุจากการขนส่งมานะครับ อ่า แต่ว่า ผมเนี่ยชอบมากเลยนะ ผมชอบดีไซน์ของกล่องมันมากเลยนะครับ เนี่ยดูดิ กล่องมันแบบดูหรูดูแพงมากเลยอะ เออ ผมชอบอะ ชอบจริงๆ วิธีแกะนะครับ ก็คือมีตัวนี้ นี่แกะออกมา นี่แกะออกมาอย่างนี้นะครับ ยังไงต่อวะ อ๋อ โอเค แล้วก็เปิดขึ้นมาด้านบนได้เลย อย่างนี้ เป็นแบบนี้นะ ข้างในก็ไม่มีอะไรให้นะ ว่างเปล่า ว่างเปล่ามากเลย ครับผม ส่วนข้างในก็จะมี cable tie นะฮะ รัดตรงนี้ไว้เนี่ยนะครับ cable tie รัดตรงนี้เอาไว้ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ข้างในนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ด้านในมี สายชาร์จนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ อ๋อ มีกันชื้นมาให้ มั้งนะ น่าจะเป็นกันชื้น โอเคฮะ เดี๋ยวเรามา แกะเจ้าตัว Barebones Mini ตัวนี้กันเลยดีกว่า เวลาแกะนะครับ จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่า cable tie ที่ อ๋อ มีสามตัวเนาะ cable tie โอเค ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอะนะครับ เพราะว่า มันรัดมาค่อนข้างจะ แน่น ถ้าเผลอไปโดนสักทีนึง มีรอยหน่อยนึงนี่คือแบบ อื้อหือ ใจจะขาด เรียบร้อยนะครับ อ่า เรามาเริ่มจากวัสดุเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า อ่า ตัวนี้นะฮะ เป็นโลหะเคลือบสีนะครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็นโลหะเคลือบสีเนี่ยนะฮะ ฟังเสียง นะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ ที่ผมได้มา ตัวนี้นะครับ อ่า มันสามารถใส่ถ่าน เอ เอ ได้ ถ่าน ดับเบิล เอ นะครับ สองก้อน โดยการหมุนตูด ไม่ใช่หมุนตูดนะ หมุนตูดตัวนี้ หมุนฟรึบ นี่ออกมาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็แต่ว่าพอดีผมมีถ่าน ถ่านจีนอยู่ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันจะสว่างแค่ไหนนะครับ ครับผมแล้วก็ลองใส่มันเข้าไป ฟรุ้งฟริ้ง อ่า เรียบร้อยครับผม แล้วก็เปิด อ่า ในเรื่องของความสว่างนะครับ ของเจ้าตะเกียงตัวนี้เนี่ยนะฮะ ให้ความสว่างถึง หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับผม ใน low mode เนี่ยก็คือความสว่างแค่ สามสิบห้า ลูเมน แต่ว่าอยู่ได้ยาวนานถึง อ่า ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ส่วนถ้าเป็น high mode นะฮะ ก็จะให้ความสว่างถึง หนึ่งร้อย ลูเมนนั่นเองนะครับ สามสิบห้า ลูเมนก็ปึ้งประมาณนี้ ถ้า หนึ่งร้อย ลูเมนก็ ปึ้ง นี่ก็สว่างอยู่นะครับผม ใช้ได้เลยอ่ะ เออ ไม่น่าเกลียดนะ เอาจริงๆ ไม่น่าเกลียดนะเพื่อนๆ อ้อ ผมลืมบอกไป ความสว่าง หนึ่งร้อย ลูเมนเนี่ยนะครับ มันสามารถอยู่ได้นานถึง ห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ ก็ธรรมดาเนาะ ธรรมดาที่ ไฟสว่างอย่างเงี้ย มันก็ต้องกินแบตเตอรี่เป็นธรรมดานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า สามสิบห้า ลูเมนของเจ้าตัว Barebones ตัวนี้เนี่ย มันจะสว่างแค่ไหน เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้หมดเลย ตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่ ห้า ดวง ตอนนี้ผมเปิดไฟอยู่ ห้า ดวง เดี๋ยวผมจะปิดไฟทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือความสว่าง สามสิบห้า ลูเมนนะฮะ ของเจ้าตัว Barebones ตัวนี้ นี่ สามสิบห้า ลูเมน คราวนี้ถ้าเป็น หนึ่งร้อย ลูเมน ลองดูนะฮะ นี่ มันสว่างมากครับผม มันสว่างมาก หนึ่งร้อย ลูเมนนี่ ไม่ธรรมดาเลยนะ โอเคอยู่นะ เออ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันก่อนดีกว่า ตอนนี้แสบตา เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้าตะเกียง Barebones Mini ตัวนี้นะฮะ เอาจริงๆ ผมว่ามัน ในความคิดผมนะ ผมมองว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะ อันนี้สำหรับผม ผมมองว่ามันเล็กไปอะดูดิ มันก็ มันจะว่าเล็กก็เล็กอะนะ มันจะว่าไม่เล็กก็ไม่เล็ก นะฮะ อ้อ ลืมบอกไป ข้างในเนี่ยเป็น เป็นเหมือนหลอดไส้อะนะครับ มันก็ให้ความเป็นวินเทจ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะ เสียบสายชาร์จได้นะครับ เนี่ยเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ เราก็ไม่ต้องใช้ถ่าน เอ เอ หรือถ้าหากว่ามันไม่มีที่ชาร์จจริงๆ เราก็ใส่ถ่าน เอ เอ ก็ได้ เออ มันอเนกประสงค์ดีว่ะ เออ เออ มันอเนกประสงค์ดี ผมก็ลืมบอกไปเลยว่ามันมี มันสามารถเสียบชาร์จตรงนี้ได้ด้วย นะครับ ก็ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลสมราคาฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ถือว่าไม่ได้แพงเกินไปนะ ถ้าเทียบกับดีไซน์ของมันนะนะครับ มันก็ไม่ได้แพงเลย แต่มันก็แล้วแต่คนนะนะครับ แล้วแต่คน บางคนก็มองว่า เฮ้ย ไม่จำเป็น เราใช้ไฟแบบ แอล อี ดี ดวงละ ร้อยสองร้อยก็ได้ โอเค แต่อันนี้มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ที่ว่าเฮ้ยเราอยากได้ตะเกียงอ่ะ เราชอบตะเกียงอ่ะ เราชอบแสงที่มันสวยๆอ่ะ มันให้แบบ ให้ความละมุนกับเราเวลาเราออกไปแคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับผม เวลาเราไปกางเต็นท์ไปนั่งชิลกลางป่าที่มันมีแบบดวงไฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าประมาณนั้นนะ ส่วนใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองชั่งใจดูเอานะฮะ ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมกับที่เราจะเสียเงินออกไปเราได้มันมา ครับผมลองลองชั่งใจดูเพื่อนๆลองชั่งใจดูผมว่า มันต้องมีคนอยากได้เหมือนผมแน่ๆแหละ และถ้าอยากได้มันก็ไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ ครับก็ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะหาซื้อ ผมว่านะมันต้องมีอ่ะคนที่ไม่รู้จักเหมือนผมอ่ะผมมาบอกตรงๆเลย ผมไม่เคยรู้จักเจ้าตัวนี้มาก่อนเลย เออแต่ว่าผมเคยอยากได้มานะไอตัวที่มันเป็นสามอันน่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหรอก เออพอดีผมได้ตัวนี้มาเพราะว่า ตัวนั้นซื้อไม่ไหว ตัวนั้นตัวนั้นแพง ครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะหาซื้อนะครับ ผมอาจจะมารีวิวช้าไปหน่อย แต่เชื่อเถอะ ผมว่าต้องมีคนที่ไม่รู้จักเหมือนผมแน่นอนเลย แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอาเบงของผมด้วยนะครับผม